เรียกว่าไม่ได้กลับ
ยายยนยายยนบ่น
ว่าไม่ได้กลับง่ายก็เลยเอามดแดงก็คือวายดีว่ะ
แล้วหมดแดงไหว้ก่อนนะ
มดแดงวายก่อนดีว่ะ
ช่วยฉันออกลูกผมดิ
เป็นไง
กินแล้ว
อร่อยไหม แม่กินแล้วเลย
ยังกินนิดอีกนะกินอีกสองสามที
เอาไปทิดมันเถอะ
อืมกินอีกแล้ว
โอ้ยมันไหนกัน
อืมกินถามเมียแต่กินสองสามที
เองแม่แม่วันตอนเย็นก็ยังเมียงกินเลย
เนี่ย เบียร์
มา
มา
พนักงาน
เมี่ยงมดแดง
เนาะเนาะ
มีใครกินหมดเลยไหม
กินเป็นไหม
กินหมดเป็นไหม
เป็น
เป็น
เยอะนะเนี่ย
เยอะ
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
คนอะไรกินหมด
หวานมา
จ้า
ไอ้บัว บัวกินเป็นปะ
บัว ก็มาค่ะหวานก็มาค่ะ
มาเลย
เมื่อกี้แค่ชิมเองนะแม่เนาะ
โอ้ได้ชิมเลย
เมื่อกี้แค่ชิมนะแม่เนาะ
เดี๋ยวพักถึงไหนเนาะ
อืมนี่น่ะ ไป
พักจิ้ม
ฟันอยู่หรือเปล่า
ฟันแล้ว
อืม ตามไปนานๆนะ
อืมน่ะ
ปาดไว้เรียบร้อยแก้วปาดไว้แล้ว
หาไม่เจอ
อืม
เสียแก้วอยู่ไหนวะลุงแก้วเรียกลุงแก้วมากิน
เออ
อืมหวานมากินไหม
แก้วพี่
เสกแก้วชิมหนักกว่าหนูอีก
เอาเหรอ
ชิมแบบเหมือนยิ้มอะ
ชิมสองตอน อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานี่นะ
นานๆก็มา
เออนี่เอง
คือว่าจะกี่
อืมบอก ยายจะเอาอะไรอ่ะยาย
เขารู้ว่ายายชอบ
เออ บอกยายชอบต้มชอบกิน
มาแล้
ว้
ว
อื
าย
ม
เนี่ยกำลัง
มาลูกไป
มันกำลังหวานเลย
งั้นอ่ะมา อ่ะลุยเลย
ดูเลย
นั่งทำไม่กินเนี่ยอ้าว อืม
อืมชอบกินนี่มี
แต่ลูกดา
ปักมี่อ่อนปักมี่
นี่ท่อน
เอากัดบางๆ
อันนี้ก็ได้
ไม่เห็นบางใกล้
มันไม่บางเลยแม่บอกแล้วว่างั้นว่ากินเม็ดมัน
ฮะ
เนี่ยกินเม็ด
ว่างี้
มันมันมันดึงไม่ได้มันแบบเอาลงไม่ได้เหรอ
เลยดี แกกินแต่เม็ดมันก็พอ
ไหนต้องจับเอาเหรอ
ๆอืมลำแต่เช้าเลยอร่อยแล้วเนาะ
อะไรมา อืม
เมี่ยงต้องกินกลางวันกับ
อืม
เอาหาอันนี้ตั้งไหมอะ
ร้อนๆแกะกินเม็ดซื้อ
มันมันต้องลง
อาหารปวด
แกะ
เขาใช้
ก็
กินแต่เม็ดก็พอ
อยู่อะดิ
ไม่มีเวลาอยู่บ้านแล้วก็เลยมาทำให้กินตอนเช้าเลย
อ๋ออยาก
กลัวจะออกไปทำงาน
เดี๋ยวเพิ่งทำ
หนูระวัง
กะ
แม่
ต้องไปทำงาน
นะแล้วก็กลับมาตอนบ่าย
อืม
กลับไปก็ชั่วโมงเดียว
นี่
ไปมาถึงมาถึงนี่เนี่ยบ่ายสาม
อืม
หาอะไรสูง
รอนี่
เขาก็บอกให้รอให้พา
เล่นมาจนไพ่เนาะ
อืม
อาจจะพาไปกิน
มาไม่บอกคำ
จะไปเนาะ
ข้าวนะ
ไอ้จ้ะ มา ช่วยกินทีหลัง
อืม
อืมหวาน
จ้ะ
นางจะมาจ้า
กินเลยพี่บัว
บัว
จ้า
นางกินกับพี่เขานี่น่ะกล้องตั้งไว้กันเลยก็จะไปด้วยกันไม่เห็นหรือเอาเลย
หนูอยู่นี่จ้ะ
ลุยเลย
หนูอยู่กับแม่นี่แหละ
อืม
แม่ไม่กิน
กินโลดพี่ใบบัว
เนี่ยป้าเนี่ย
อ่ะป้าป้ามา
ป้าป้ามาเร็ว
ของโปรด
เออ
ป้า เอาจานมาลูกไป
อาจารย์ไม่อีกลูก
มันเขินก็ไปเอาจานมา
เออ
ป้ามันเขิน
ไปเรื่อง
หญิงหลายๆคนยังอร่อย
ทำไมมัน
เหรอ
มาตัว
ก็คือคนกรุงเทพก็กินไม่เป็น
หญิง
คนกรุงเทพ
เอากินไม่เป็นนี่โอ้คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
คนนนท์คนนนท์
คนกรุงเทพก็กินไม่เป็น
ลาแก้กินได้ไหมกับเพราะว่าน้ำแข็งหมด
เนาะ
อืมแก้ได้ไหมแก้
คุณยากินเป็นไหมจ้ามาค่ะเห็นไหมไม่เป็นโอ้โหคนกรุงเทพทั้งนั้นเลย
เห็นไหม พี่ยาวก็กินไม่เป็นไอ้ไอ้หนูนี่มา
ไอ้นุ่นกินเป็น
นุ่นมา
นุ่นร้อยเอ็ด
หนูนี่เลยมา
อันนี้
มา
อืม
นุ่นนุ่นร้อยเอ็ด
มาเลย
เอาช้อนให้ไอ้นุ่นหน่อย
แม่แม่กับแม่มองลูกมา
แม่แม่ออกให้นางเขาเห็นไหม มา
อุ้ย
ว่าให้นางเขาตรงไหน
นี่นี่เก้าอี้
เอาเลยเออเออตรงนั้น
เอาบุฟเฟ่เลย
อืม
ตักให้น้อง
ตาพี่น้องอืม
ตักให้ป้าหน่อย
เอาเลย
นี่อ่ะ
อืมเอาเลย เออ กินหลายคน
ตักเยอะลูก ตักอีกนี่เยอะ
อะไร เอาคุณต่อก่อน
เออหนูน่าจะกินเป็นนะหนูอะ
อืม ตักอีกตักอีก
อืม
พอแล้ว
หนูด้วย เรียกหนูมากินด้วย
หนีอะป้าป้า
เอาเลยอ่าน้อง
ป้าเนี่ย
อืม
กินเลยลูกกินเลย
โอ้ยจับเลย
ทีหนึ่งสอง
โหแต่เผ็ดนะเนี่ย แซ่บ
เพชรดิ
เผ็ดกำลังดีถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยหรอก
ใช่เพชรก็ไม่เผ็ด
มาแล้วพี่แก้วมาถั่ว
แม่เห็นไหมเห็นไหมย่าหนูบอก
แก้ว
มาเอา YouTube ไปดิ
มา
อืม
ยูทูบเราทำอยู่แป๊บนึง
พี่ยากินหมด
ไลฟ์ข้างนอก
อ๋ออะไรอยู่เหรอ
ให้มันตามโทรศัพท์ไลฟ์
น้อง
แม่แม่แป๊บนึงคุยกับลูกค้าอยู่
สวัสดีครับลูก เอ๊ะ
นม
นก
ร้อยเอ็ด
อืม
อาหารชั้นสูงเลยนะ
อืม
เออ อาหารชั้นสูงเลยนะ
ลุง
อาหารกันสูงเลย
ชิมสักคำเดี๋ยวไม่เสียใจ
กินแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โหกินก่อนคุณนายอีก
อือหือ
แก้วเอาเลย
เน้นฉันก่อนผ่านนิดนึง
ตอนมันให้มันจิ้มเนาะ
ฉันก่อนพระได้ไงวะ
มัน
อืม
นี่แม่เขาชิมอย่างนี้แม่
อืมจิ้มสอง
อ
สามค
ช้อน
ืม
มันนี่ขออนุญาตกลับโคราชกับเขาเถอะ
ทำไมทำไม
แปลรถ
โอ้ยคม
เออคม เอามาคืนเขา
คือเลยเหรอ
อยากแล้วดูก่อน
หน้าลองสาม
ดองจังเนาะอยากกลับบ้านอยากเห็นบ้านเนาะ
ทำอะไรไม่ปรึกษาแก เดี๋ยวก็พัว เดี๋ยวก็พัว
เสร็จยังนะ
เที่ยวยัง
เครื่องไม่หวานไลฟ์ยูทูบแล้ว
เดี๋ยวจะไปแล้วไง
ได้แล้วโอเค
อืม
ป๊าด
ทำอะไรไม่ปรึกษา
ไปปรึกษา
จักกะไอจักกะวาย
เอาไอ้ไอ้ที่จุ้มมาให้แม่หน่อยเนาะ
เอานั้นก่อนก็ได้นู่นๆข้างหลัง
เอานุ่น ค่ะ เอาจะมาฆ่าฆ่ายังไงเราไม่กิน
เอาด้วย
นุ่นก็กินไม่เป็นว่ะ
เป็น
นุ่นนี่ก็กินเป็นยกกินเลยลูกยกกินเลย
มันเยอะ
อ่ะไม่มีให้กินกับหนูเหรอ
ไม่มีโหน่งไง
อ่ะทางนั้นลุงแบกอ่ะ
เอากินได้แก้วก็ได้
เออหน่งไง
แก้ว
กินก็ตรงนู้นก็ได้
เออ
ไปนั่งกินตรงนู้นก็ได้ลูกไปเลย
เออเออ กินก็โหน่งก็ได้
อืม
ถูกคนหลักเฉยเลยนะ
อ่า หนูอยู่ก็โคราชเนาะ
บ้านหนูอยู่ไหนลูก
อยู่หนองนกกระเรียน
เหรออยู่บ้านบ้านอยู่บ้านบ้านเลขที่อะไรลูก
อยู่บ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่แปด
โอ้ โห
อืมเริ่มเปรี้ยวเนี่ย
อาหารโปรด
อาหารชั้นสูง
อืม
ท่านสูงเลยเดี๋ยวมันอยู่บนยอดไม้อยู่เนาะ
สูงโทษเนาะ
อืม
เห็นต้นนี้เราคิดถึงสีไทยเหรอน่ะอยู่หน้าบ้านมันนะ
อืมนี่ก็ไปเก็บตอนนั้นแหละแต่ขอมาเลยแหละ
อืมห่วงใครเป็นไม่ได้ใครอ่ะ
มีแต่มีใหญ่เองมีแต่อยากให้
อืมห่อไปให้วะ
เขาได้กินอยากให้พี่ให้น้องได้กินเนี่ยถ้ามีเนี่ยเพราะมันมัน
อืมไม่น่าเชื่อไอ้บัวกินเป็น
กินจะนีเป็นดอก
ของพ่อ
มีอะไรบนโลกใบนี้ที่แกกินไม่เป็นบ้างลูก
เรา ไม่กินกบอย่างเดียวเขียดกับกบไม่กิน
อืม อืม
นอกนั้นกินเรียบไม่เอา
คางคกอ่ะ
อืมหน้าตาไม่น่าที่จะไม่กินกบแต่มากินมดแดงเป็น
อืม
งง
แดงมันอร่อยเนาะไข่มัน
กบเขียดอึ่งไม่เอา
อืม
อร่อยเด้ What time it is?
เอาหวานไม่กิน
เหลือไข่มด
อีกสิบนาที
จะเข้าหวาน
เหลือไข่มดแดง
ได้
Yeah.
เครื่องถุงเอาไปแกงผักหวาน
แม่ผักหวานเขาเอามาให้
ไว้อีก
ครึ่งถุง
ไว้เก่งผักหวานเนาะพ่อ
พอดีเลย
ต้มผักหวาน
แกงก็ผัก
ทำไว้เถอะ
เนี่ย
หวานอืม
ลืมซื้อหมี่มาให้
ต้องเด้อใส่ไวๆก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องใจหรอก
แต่ไม่ว่าเออ
อือไวๆสองสาม
ยายเหมียวก็เตรียมผักหวานให้พร้อม
อื
ไวๆน่ะไม่ลอยเท่ามี
มไปหาไปซื้อมาไง
อืม
คือเขาเลยผักหวานน่ะของเองมีดอกแม่กำลังปลูกกำลังแค่นี้อยู่เลย
แอบไปดูแม่ต้นที่ฉันปลูกไว้สองต้น
แตงกวาแตงแตง
ไหนตรงไหน
ถ้าขเนิก
ญี่ปุ่นเด้อบาทเนี่ย
จ้ะ
ขเนิกที่ฉันไปถางกันนะ
โอ้นู่นนะ
ปลูกในป่า
เคยได้ไปดูที่
ถ้าในป่าอาจจะรอด
สองต้นแกไปดูเลย
อืม อืม
อืม
ปักธงไว้ไหม
มันเป็นเดินอยู่นะ
อืมมันไม่รัดถึง
อ๋อแม่ปลูกกำลังแค่นี้
หาก็เจอสองต้น
มันต้องปักธง
ต้นใหญ่กัน
อืม
แม่น่าจะได้กินอยู่สองต้นเนี่ย
ถ้ามันอยู่ร่มกันนั่นมันอาจจะรอด
ต้นมันต่ำนี่แหละพี่แต่ว่ามันสูงคัน
เฮ้ยถึงแต่มันลุกก็คืนเลยเลยอันตายหมด
เนี่ย
มันรัดต้นไม้มันก็รัดถึง
เป็นใหญ่เพราะว่าต้นไม้ยังตายหลายต้น
โอ้มันเออของจอนไปไม่ยังตายแน่
ของจอมใจมาก
บางทีรัดงามแล้วก็ตายก็มี
แดดมันร้อนด่า
อืมเดือดร้อน
มันไม่ค่อยทนเขาไม่ค่อย
แกก็ไอเนาะ หน้าเมษาหน้าหนาว
แม่ที่เฒ่าตายอยู่แล้วมาหนาวเดือนสี่
งึดใจ
อยู่บ้านเองหนาวสองวันน่ะสองนะสองวันซ้อน
นะ
สิบหกองศาเนาะ
วันสองวันก่อนน่ะ
หนาวกินปลาตายฉันละงึด
อืม ป๋าตายตรงโอ้
พี่ที่ไปสองร้อยตัว
ประมาณนั้น
ดอกร้อยเฟอร์เลยเลยเหรอ
เปิดหิน
เต็มเรือ
เอาไปไลฟ์สด
ค่ะ
อืม
ฮะ
มันกินไหม
ไม่เอา
นี่ค่ะเข้าทางนี้ก็ได้
มดแดง
อืม
ชิมชิม
ไม่เอา
ฝีมือแม่
กินไม่เป็น
นี่ทดสอบกินแล้วจะติดใจ
เป็นนะ
อ่ะ
อาหารอาหารสูงอ่ะ
อาหารทันถุง
อืม
อ่ะชิมชิมนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อาหารชั้นสูงอ่ะ
อืม
อาหารชั้นสูงนะจะบอกให้ อยู่บนยอดไม้อ่ะ
อร่อย
เป็นไง
อร่อยอร่อย
เห็นไหม
ใช่
ไอ้หวานไม่กินสักคำ
อยู่ยอด
ไม่กินแล้วเมื่อกี้
ยอดมะม่วงนะ
เผ็ดมาก
สูง
แซ่บ เดี๋ยวจะมากินต่อ
อืม
แม่อยู่รอเนาะ
ใช่อยู่แม่อยู่รอแม่ต้องอยู่รอ
เราไปแค่ชั่วโมงครึ่งเราไปแค่ชั่วโมงครึ่ง
หนูไปแป๊บเดียว
โอ้โห
แม่เล่นมาไม่บอกเลยอ่ะ
นู่นบ่าย บ่าย
เซอร์ไพรส์
บ่ายสามนู่นแม่
ถ้า ไม่ถ้าบอกหนูก็จะนอนตั้งแต่เร็วไง
เออ
อืม
นี่หนูนอนเกือบเช้าแล้วอะ
เตือนที่ไหน
<laughs> เช้าแล้ว
เช้าเลยนี่
พูดมาได้
แต่ก็ยังพอยังมาถึงเขาก็ขึ้นนอนกัน
อืม
อืม
ไอ้นุ่นไปเรียกยายยวนนะเออเดี๋ยวสองชั่วโมง อยู่เงี้ยเออเออสองชั่วโมง
อืม
ได้เกรดเท่าไหร่นี่
ลูกไม่ไหวไงอยากลูกกัน
ไม่ไม่รู้ว่าจะไม่ไปไม่ได้ไปไหนดาก็ไม่ได้โทรมาบอกมาเซอร์ไพรส์เนาะ
ไม่ไอ้วันที่อยู่ก็อยู่กัน มาวันที่ตรง
ซบจังหวัดที่ตรง
อืมนาฬิกาปลุกแล้วหนูต้องไปแล้ว
ได้อยู่อีกสิบนาที
อื ม
เดี๋ยวเราล้างมือก่อน
อืม
มาเล่นไหม
ชุบเปียกอยู่ไหนวะมันเหมือน
ทิชชู่เปียก
ยางมันเป็นยาง
ไอ้นี่ไอ้นี่หน้าบ้าน
มันปูไง
พี่ชัยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ย ที่สวนไม่เหลือเลย
อืม
พี่ต้องเรียกสั่งพี่ชัย
นะ
ต้องเรียกว่าสั่งพี่ชัย สั่งคือเขาเรียกคนตายแล้ว
อ๋อ
แล้วพี่เฉยๆก็ได้ ตายไปแล้วบอก พี่น้อย
อืมเออเราติด
สั่งพี่น้อย
เออเราติดพี่น้อยพี่น้อยนะ
ก็พี่น้อย
ที่พี่น้อย
อืม
ไปสบายแล้ว
นักเรียนนอกกรรม
เขามาบอกอ่ะ
ฮะ
เขามาบอก
ก็ย้อนมันไม่โทรบอกสักทีเลย
<laughs>
ถ้ามันโทรบอกอะก็จะคิดว่ามันคือที่
จักไปอยู่ตรงไหนที่ไหน
อ่า มันก็ยี่สบายขึ้นน่ะเนี่ยเนาะ
มันก็ไม่เกิดแล้วมันก็มีบุญ
อ๋อ
ก็ไม่รู้เราบางทีก็มียังจุดแต่ยังไปใช้กรรมอยู่มันก็มี
ก็มีแต่ภาวนาให้ไปเกิดเลย
ไม่พูดอันที่จริงอะนะ
แฮะ
พูดอันที่จริงนะบางคนนะบางคนก็ยังไม่ได้ไปเกิด
มันไปเกิดแล้วมันเคยห่วงใครหรอก
พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องอันที่จริงอ่ะ
<laughs> ไปเกิดแล้ว
บางคนก็ได้ไปเกิดไว้บางคนก็นาน
ห่วง แม่ห่วง
หืม
ห่วงขวดเหล้าขาว
วันนี้ไปหาหลอดเที่ยว
หลอกเที่ยวแหละ
กี่ทองสักหน่อยก็เสือกไม่ทอง มันจะได้มาเกิดเป็นลูก หลานสาวก็งามนะ
ตามแนว
อืม
สวยงามได้อ่ะ
อืมแบบนี้ โอ้ หอมก็เอาอุ้ย เอาแค่ตอนแบบเต้นเอาเพลงอะ เดี๋ยวไปเต้น เอาแนวไหนดีลูกทุ่งชอบถึง
สากล อยากได้สากล
พูดเป็นอย่าง
พอได้ค่ะเพราะว่าเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ต้องไม่พอได้ที่ต้องเก่งเลยถึงจะสากลได้
ใช่
อังกฤษเธอไม่
ต้องให้ได้ครึ่งขี้เล็บพี่พี่ลิซ่า
ยังไม่อิ่มนี่
ว้า
อิ่ม
อิ่ม
กินข้าวแล้วแม่
พี่ลิซ่าพูดได้กี่ภาษาอังกฤษภาษา
ทำไมอืมหุ่นเนาะ
น้อยเก่งก่อน
เนาะ น้องหวานอ้วนเนาะ
อ้วนขึ้นก็พอพอกินตัวตัวยูแล้วมันผอมลงแล้วค่ะนี่มันฟาดใหญ่เลยหมูกระทะทุกวัน
นั่นดิ ตอนเออตอนนั้นมันผอมลงตรงไหนนี่อ้วนขึ้นกับขึ้น
เมื่อวานก็หมูกระทะกัน
อืมวันเกิดนุ่น
อืม
แล้วนุ่นเราก็จ้าวันเกิดให้
วันเกิดมโน
เมื่อวาน นี่
มันไม่ยอมบอกวันเกิดจริงก็เลยวันเกิดมโนมัน
อืม
ทำไมมันถึงไม่บอกว่ากลับมาไหน
มันกลับมันกลับ
ประมาณกลับ
ทำต่างประเทศ
อืม
เพราะว่าเขาข้ามประเทศ
อืม
อืม
เข้าใจเข้าใจ
คือเคล็ด
ใช่เขากำ กำไม่เบ๋เลย
วันเกิดเธอปีนี้ไปฉลองกับบ้านไหมล่ะปี
ถ้าไม่ฉลองก็บ้างก็ฉลองก็นี่
เดือนพฤษภาเนี่ยนี่สิบเจ็ดนี่
อืม สิบเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบห้า
ฉันไม่ฉันไม่ไปภูเก็ตกับมานี่เหรอ
คอนแทคดาเด้อ
ฮะ
ไปคอนแทคดาเด้อ
โอเคโอเคโอเคค่ะผู้จัดการ
แม่ควรจะมานี่บ่ายสาม
ไม่ถาม
ผมไม่สาม
รีบไปไหน
ไม่รีบหรอก ตัวกินแล้วอ่ามันพรุ่งนี้พรุ่งนี้
แต่แต่เขากลับคำก็ไม่รู้แล้วแต่กลับไม่คำไม่รู้
อันนี้พวกนี้มันก็รีบทำงานไปเช็คดูเช็ค
เขาถามวันเกิดจัดที่ไหนพะน่ะ
อืม
มันเกิดตั้งไหน
ใคร
วันเกิดตั๊กแตน
ใครค่ะ
พิจิตร
อ๋อ ไปไหนไปบ้านเนาะ
ไปก็มานี่ก็ได้
เนี่ยได้ของเป็น
อย่าเพิ่งกลับเลย
อืม
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อย
มีอะไรจะไพ่เห
เลยนะ หนูไปด้วยนะ
ๆ
มีอะไรจะไพ่เห
จะไปไม่พาไปกินอะไรอร่อยๆหรือว่าจะไปกินแถวนู่นเลย
หนูไปด้วย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดพอฉันก่อนฉันออกมาใช่ไหม
แต่ข้าวหมูหลวงมา
ไอ้แบมมีร้านไหนน้ำเหนือมั้ง
ร้านไหนเหรอแม่
เออถ้าพาแม่เข้าเมียง
ในเมืองใช่ไหม
ต้องหากินแบบแซ่บๆอืมไม่เอาแม่มาจะพากินส้มตำได้ไงล่ะ
ส้มตำเหรอ พวกแบบไอ้นี่ใช่ไหมแบบสุกี้กระทะร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ปะครัวคุณอิน
ส้มตำจะกินเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้รู้หรือว่าจะพาไปกินเมืองนนท์วะ ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะร้านที่แม่ไปกิน
โอเคเลย
ร้านที่แม่ไปกินครั้งที่แล้วอ่ะก็เดี๋ยวนัดกันที่ร้านเลย
โอเค ร้านแตงโมชื่อร้านอะไรนะร้านนั้นแหละ
ร้านร้านเดียวกันร้านที่เอโมไปนั่นแหละ
เออ เดี๋ยว search หาส่งให้หนูหน่อยนะหนูลืม
นี่ถามท่านก็ได้
อืม
ค่ะค่ะท่านน่าจะรู้ ไม่ต้องห่วงได้
ไม่รู้ได้ไงออกเดทครั้งที่สอง
อือหือ
ตอนเย็นกินแกงผักหวานไหมคะ
No no no
ดู
no no no
No no ทำไมถึง no Yes สิ
no
Yes สิ Yes
เพราะว่าจะพายายยวนไปเที่ยวล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
อุ้ย
เมื่อไหร่อ่ะ
เป็นสปีดโบ๊ทใช่ไหม
เฮ้อเฮ้อ
จะไปเมื่อไหร่
ยายยวนขาสั่นพับพับ
บ่าย
ตอนบ่ายเหรอ
พับเลย
แกงผักหวานจะบอก ไม่ใส่อะไรนะก็ใส่
งั้นเดี๋ยวเตรียมชุดแม่ไปด้วยดีกว่า
พริกแห้งก็กระเทียมก็หัวหอมแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปสักรูป
จะจะไปใส่พริกแกงมันจะเหม็นเครื่องเพราะไข่ไข่อืม
ต้องใส่อะไร
แกงผักหวานก็ตำพริกแห้งก็กระเทียมก็หัวหอมแค่นั้น ผัดน้ำมันแล้วก็เอาต้มผักหวานเนี่ยไข่มันเลี้ยงใส่ว้ายจักรจี้
น้องเหนียวจังเลยใครดูด
โอ้ยกินนี่ไข่นะลูกสี่คน ไอ้ไก่เหี่ยวหมดเลย
เหี่ยวนมเหี่ยวนมเหี่ยว
จักรจี้
มีแอบดูด้วย
เออเออ
ไป
จักรจี้
พักพักเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เปิดไปกินข้าวริมแม่น้ำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมชุดให้หน่อย
ให้ไอ้ไอ้ไอ้ท่านกับไอ้บัวปะพาแม่กับพี่ทิศไปพากับไอ้ส้มโอไปด้วย
ชุดแม่ จ้า
ชุดสวยๆอ่ะชุดสวยๆเดี๋ยวถ่ายรูปมาแล้วกันข้างบน
จ้า แม่ ได้
หนูเปลี่ยนชุดด้วยไหมวันเนี้ย
เปลี่ยนก็ดีนะ
ไม่เอาดีกว่า
อ้าว
เสื้อไหมล่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้หมดเลยนะ
แค่เสื้ออย่างเดียว
นี่ก็สวยแล้วน้องหวานแต่ว่าเสียดาย
เอาชุดสีน้ำตาลแหละหนูว่า
อวบไปหน่อยหนึ่ง
นุ่น
คะ
ไอ้นุ่นนุ่นไปด้วยดิ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
รอฟังตั้งนาน รอฟังตั้งนาน
นี่นะเอา iPad หนูไว้ฝากชาร์จด้วยนะ
ไม่เพราะว่า
รอฟังตั้งนาน
เพราะว่าไอ้นุ่นอ่ะมันไม่ค่อยได้ไปไหนกับเพื่อน
เออ
นี่โทรศัพท์หนูด้วย
เพราะว่าไอ้นุ่นมันสนิทกับยายยวนด้วยก็เลยให้
เออ
ไปไปไปยายยวน
เออ
เพราะว่ามีคนมีคน
แม่แม่ลองดูอันนี้แม่ใส่ได้ไหม
อันนี้เอาไปเลย
ดูมาให้ลูกก็เลยไว้ใจได้
อาอาอารักขายายใช่ไหม
อันนี้เอาไปเลยนะ
โอเค
แม่เอาไปหนูถ่าย
อารักขายายใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ่ายรูปติด
ไทยไหนไม่มีรูปส่ง
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ครับ
โอ
โอ้
ครับเอง้
ที่ว่า
ตามคำขอไงแม
ตามคำขอเลยค่ะแม
ไม่ไม่ไม่
่
อัน่นี้ของแม่
อ๋อ
อันนี้ของของของตั๊กแตน
อ๋อ
จะ
อันนี้ที่แม่ให้มาเลี้ยงคือว่าอัน
อีกอันหนึ่ง
โอ้ที่ว่ามีอยู่แล้ว
ใช่หนูว่ามันพอดี
ที่ว่ามีอยู่แล้ว
ใช่ คันนี้หนูเลี่ยมไปแล้วอันนี้พอดีไหม
อุ้ย ยาย
พอดีเนาะ
อ๋อ
พอดีไหมพอดีกันไหม
โอ้โห
พอดีพอดีกับ
ฮะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ
พอดีกับ พอดี
พอดีกับสร้อย
เออเออพอดีก็สวย
ยายมากเลยอ่ะสร้อยยายอ่ะ
อะไรใหญ่
เฮ้ยใครช่วยหน่อยดิ ทำไงอะ
นี่ได้ไหม
มือมือนุ่มไม่คล่องเลย
ทิศ พี่ทิศ
พี่ทิศบีบ
เล็บใครจะฉีก โอ้นี่ที่ว่าเลี่ยมไว้ที่เราแม่นะว่ามีแม่ก็
อืมนี่เนี่ยต้องต้องใส่นี่ต้องใส่นี่
อืมเอาเอาระวังระวัง
ใส่ไงวะ
ปิดของก่อนนะ
แม่ถอดก่อน
อ่ะถอดดิน่ะสบายมากเลย
อ้าวอ้าวนี่อ้าวไปขายก่อน
เออใจเย็นมันพี่บัวเดี๋ยวมันต้องมีการจองโต๊ะก่อนนะอะไรเงี้ยประมาณสักประมาณบ่ายสามก็โทรไปจองโต๊ะร้านอาหารอ่ะ
เอาไปหมุนก่อน ขอไปหมุนก่อน เฮ้ยแม่ สร้อยมันฉีก
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามช่างนะ
ก็นั่นเดมันคือมันจำคอแม่
มันเจ็บใช่ไหม
แม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใส่นะเนี่ยวันนี้ก็ถอดไว้ก็เพิ่งมาใส่ไงน่ะ
อะไรไหมนี่มัน
ไม่ต้องถอดคอนี่ก่อน
เออ
เนี่ยอยู่กล่อง
ใช่ใช่
แม่แม่ว่าไอ้โทโซน่ะโทโซ
นี้ด้วยอะดิ
เปลี่ยนเป็นวันละ
น่ะมันทน
ไม่ไม่แบบนี้ทนกว่า
โซน่ะทนกว่านี้ยิ่ง
มันไม่สวย
นี่มันเลิกนี่มันเลิกง่าย
มันไม่สวยมันนอก
นี่อืม
แต่อันนี้นอกบ้าน
แต่โซน่ะทนกว่านี่
อ๋อ
โซน่ะมันทนกว่านี่นะอันที่จริงน่ะ
จักไอ
โซ่มันไม่สวยไงแต่อันนี้สวยกว่า
แต่ว่ามันชอบเลิกใช่ไหม
ใช่
อาตาดูนะแม่ไม่รู้นะ
นี่นี่เดี๋ยว
เป็นพิการแน่ถ้าอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาแม่
มัน
หลบดีกว่า
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอา
อืม
อันนี้กี่บาทนะหนูจำไม่ได้
ห้าบาท
อันนี้ห้าบาท
พอซื้ออยู่นะ
เวลาเนี่ยซื้อให้ลูกสาวหลานนั่นแหละซื้อให้อ่า
นี่
จำได้ใช่ไหม
เอาจำได้หมดเห็นไปแล้ว
จำได้หมด
เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนเลยเนี่ยเดี๋ยวพาไปเปลี่ยน
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้มาได้ดีได้เปลี่ยน
ใช่อย่า
แต่ว่ามันเข้าแล้วนี่
พี่ใบบัวจ๋า
มันเข้าแล้วในบาทแล้ว
เอาแล้วแล้วมันจะยืดมันจะฉีกอีกไหมล่ะ
ไม่ฉีกแล้วเอามือลูบดูน่ะ
อ่ะโอเค
พองั้นมันต่างๆคอ
เอ อ
ขออภัยเขาด้วยขออภัยด้วยมัน
ขอโทษด้วยนะคะมันโง่ยค่ะ
มันงวย
มันโง่ย
ทำไมโง่ยอ่ะ
อ่ะบูชาพระ
เดี๋ยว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 
อาราธนา
โอ้
จึบ
แม่ยวนมาพอดีเลยหนูฝากอันนี้ไปด้วยเลย
อะไรลูก
หนังสือ
มันคืออะไร
พ่อฝากออกมาให้อีกแล้วหนังสือพระ
หนังสือให้เอาไปแจกไปอะไรเป็นหนังสือพระสวดมนต์
โอ้ เอา ตอนนั้นยัง
พ่อพ่อจิตพ่อพ่อจิต
ยัง
เขามา
จา
ไม่หมดเลย
ตลอดอ่ะ
พ่อจิตจา
โอ
พ่อจิตจาชื่อ้เล่นชื่ออะไร
จ่า
ไอ้แกเดี๋ยวก็นาลาเอ้ยมือแม่เปลี่ยนเปียกไอ้องุ่นน่ะ
พ่อจาพ่อจา เอานี่เอานี่แหละ
ของโปรดไงเพื่อนของโปรด
มา อาอาอาน้ำก่อนอื่น
ชูเปียกชูเปียก
เอาไปใส่
อืม
ให้ว่าใส่
ทีนี้องุ่นก็ถ้าไม่ใส่ฟันผมก็ต้องขายเบ็ดไอ้ขายเปียกซะด้วยเนาะนี่ก็ได้นะฟันน่ะเนาะ
ฟันพอได้จริงๆเนาะ
ใส่คอนแทคดาหยิบละ
อืม
ธรรมะธรรมโมของจริง
คุ้มครองลูกหลานเด้อขอลูกหลานเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัย
สาธุ
หลวงพ่อหลวงพ่อไอ้
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดนี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่หลวงปู่ทวดน่ะศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วสาธุสาธุสาธุ
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
หลวงปู่ทวดน่ะศักดิ์สิทธิ์
เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย
ปะใส่คอนแทคกัน
เหยียบน้ำทะเลจืด
ใส่เลย ว่าจิถอดไปขายที่ไหนเด้อ
เออนี่เด้อนี่เด้อ
นี่สวยสวยพอดี
นี่น่ะนางของนางนี่
ของใครนะ
โอ้
ยังรับอยู่เลยแม่
ฮะ
ยังรับอยู่เลย
ยังรับอยู่
อย่าอย่า
โอ้โอ้ยังรับอยู่เลย
ยังรับอยู่เลยค่ะแม่
ของตัวเอง
อันนี้เอาไปเลย
ขายไม่ตรงอ่ะ
ไม่หรอกแต่เอาไปดีกว่า
ลอง
ไปก็ได้อันนี้เดี๋ยว
สักแป๊บนึงแล้ว
มันหนาต้องเอามีดมาผ่า
เออเปียกมันหนาวอ่ะ
เอามีดมาผ่า
เปียกนะแม่
เปียก
เปียกมันหนาไปแล้ว
มันหนา
เปียกมันหนา
เออ
ก็เรียกไม่ตรงเลยตรง
ส้มโชโชโชกุน
เหรอโชกุน
ที่ที่
แต่มันหอมไหมนะ
ที่เออ
เนาะมันหอมชื่นใจอะ
ที่ที่นางที่นางที่ซื้อไปให้เมย์ตอนนั้นที่ร้านซื้อไปให้เมย์ตอนนั้นที่ลูกใหญ่ๆใหญ่กว่านี้นะเอาว่ามันกินอร่อยเนี่ย
ออกมาหน่อย
อืมส้มจีน
เขาจะกลับเลยมั้งเนี่ย
ส้มจีน
ใคร
นี่ไง
กลับกลับที่ไหนเล่านัดกันกินข้าวอยู่
เหรอ
เออ
โอเคอยู่อยู่กันใช่ไหม
ฮะ
อยู่
อยู่ฮะ
สาลาให้รอ
อ๋อสาวให้อายรอ
เราต้องกินอย่างนี้เหมียง
ฮะ
เพราะวันนี้จะเดินลงมาสิ
เปล่าเปล่า
โน่นอยู่ในคอเหรอ
ไหวเนี่ย
หลวงปู่ทวด
แม่จะเปลี่ยนลายด้วยใช่ไหม
พระไม่เอานะ
แม่แม่จะเปลี่ยนลายด้วยใช่ไหม
ขอได้ไหมพระไม่เอา
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวมานะ
เอาเอาไอ้แนวใส่ผ้านะ
โชคดีโชคดี
เรียกใหญ่แล้ว
โชคดีโชคดี
เรียกแล้วนู่นนู่นนู่นขอตะกอเรียกแล้ว
เดี๋ยวมาเด้อเอ๊ะโทรศัพท์มือถือหมวยหวานเอาไปยัง
เอาไปแล้ว
โทรศัพท์สองเครื่องนะ
เอาไปแล้ว
ทำไมส้มนี้ทำไมปอกไม่ได้วะ
เนาะ
กระบอกนะแม่
อืมน่ะ
งั้นแต่งตัวสวยๆรอนะจ๊ะคุณคุณนายแม่บ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวมาทำให้จ้ะพี่นุ่น
ได้
เฮ้ยวันนี้บัญชีเป็นทอมอ่ะทอมบอยอ่ะเฮ้
เอาแว่นไปไหม
กินยังไงวะ
เฮ้ย
ยาย
นุ่นทำไมกินยังไงเนี่ย
ไม่เขาส่งมาไหนเขากินยังไงเนี่ยมันปอกไม่ได้
จาก
คิดถึงสคริปต์หน่อยค่ะ
แป๊บนึงกำลังปีน
ทำไมปอกไม่ได้วะ
กดนี้แล้วกำลังปีนอยู่
มันเป็นยังไง
ตกลงงานมึงไปไหม
เปรี้ยว
ไป
ไป
แพงซะด้วย
จานเลย
มันเพิ่งให้
แพงซะด้วยนะ
เขาใช้คำว่าใช้คำเดียวกันกับพี่หัน ไม่ปรึกษา เรียบร้อย
ไปไหนทำไมไปไหนทำไมไม่ปรึกษา
จะไปเอารถมาคืน
รถพี่แก้วอยู่ในโคราช
ไม่ใช่รถพี่แก้วรถพี่หญิง
ก็นั่นแหละ
โคราชเหรอ
ทำไมไม่
ไม่มีสมบัติ
ทำไมไม่บอกเขา
ว่าใครอ่ะ
โอเคแม่ลาคลิปไหม
จ้า
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเร็วๆนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าว
อะไรอยู่
เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าเด้อจ้าบ๊ายบา
แม่แม่อันนี้ อันนี้ก่อน
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวก่อน
เลียวเกิน
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย
เลียวเกินโอ้ยไลฟ์อยู่ก็ไม่บอกความลับ
บ๊ายบายหมดแล้ว
ตายหาแล้วตายหา